สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆคือเก่านะคุณผู้ชมเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่บ้านของเจลอตเตอรี่นะคะ จะพามารับชมแนวทางจากนครพนมนะคะ แล้วก็จะพามาเบิงเมนูอาหารเย็นวันนี้ สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะลูก
ค่ะ
โอ้ย
วันนี้ได้อะไรกินคะ
โอ้ยมือนี้บ่
จ้า
เอาหน่อไม้แกงหน่อไม้ส้ม
แกงหน่อไม้ส้ม
แม่น
และอันนี้อะไรคะตาวิน
แกงหน่อไม้ส้มใส่ข้อหมูย่างค่ะ
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
ค่ะ
โอ้น่ากินเมนูอาหาร
แกงหน่อไม้ส้มสู้ให้เพิ่นเฮ็ดคักๆแน่
นี่บ่
ค่ะ
คุณนะคะผู้ชม แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มนะคะ แล้วก็มีเมนูหน้ากากหมู กำลังอยู่ในเตามากินน้ำกันค่ะ มากินด้วยกัน เอาบ่าวเถามาพอดี
ได้ก็เลยเห็นกระดาษ
28
28แล้วจ้า28แล้ว 28แล้ว
ครับคืนวันที่ 28ท่านผู้ชมอยู่บ้านเจลอตเตอรี่ที่เก่า นะครับ FC แฟนคลับท่านผู้ชมกระทามกันเข้ามาหลายนะพี่น้องจากนครพนม
โอ้ คิว
มาหรือยัง
ต้อง เปิดอันนี้ก่อนเจ
เปิดพัดลมบ่
นะครับ
เปิดพัดลมใส่นั่นมันจะบ่หันมาทางพี่
อ๋อเฮียนเฮาคือเป็นจังซี่คือบ่เอาตัว
อ่ะเปิดไปข้างบนกันเลยเจ
ต้องไปทางพี่จ้ะ
ควันนะพี่น้อง
ควนหมู
ดึงไปจักหน้อยได้ปะ
เจแล้วยัง
จ้ะ
ว่าเป็นยังเจได้อยู่ครับ
มันอะไรแล้วพัดลมมันพัดไปทางผลแล้ว
นี่ละ
โอเค
ย่างหมูมานี่ควนอาจจะ
ย่างหมูแม่ทั้งควนทั้งหยังเลยโอ้ยแม่ลูกทุ่งแห้งเจลอตเตอรี่นี่
ครับ กินแต่น้ำท่านผู้ชมนะน้ำหมดหลายขวดแล้วน้ำเย็น อากาศร้อนคัก
โอ้ฮ้อนฮ้อนกินย่างย่าง
ไก่สุกไป
ย่าง
เอาเมื่อนี้
ตัวนั้นขวบมันดังมันลงนะ
เมนูอย่างกะเจ
วันนี้เจลอตเตอรี่อันย่างข้อหมูย่างแม่เบ้าเทา
บ่าวเฒ่าได้ใกล้บ้านกับหน่อไม้ส้ม
เบ้าเทาเราซื้อมา
ให้เจเพิ่นแกงพี่น้องฝีมือต้องเจลอตเตอรี่แกง
ค่ะ
หน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านนี่ครับหน่อไม้ส้ม
ไก่ไก่โอ้ยตอนใหญ่เนาะ
ป๊า
บ่ต้องเฮ็ดตอนน้อยดอกคำเดียวพอเลย
ด กิน
มีตับบ่เจได้เนี่ย
เจ
มีฮะ
โอ
เฮ็ดแล้วกินจักคนเนี่ย
้ จองเด้อ
กินสามคนเฮานี่เดียวบะ
กิน 3-4 คนพี่น้อง
ตะวินก็กินบ่ได้
ตาวินเพิ่นบ่กินหน่อไม้ส้มท่านผู้ชม
กินได้แต่หมู
มึงเลยค่ะ
อันนี้ย่าง
เป็นตาแซ่บ
ย่านเฮาสองคนล่ะเบ้าเฒ่า
<laughs>
บัดนี้เลียมาบ่กินเด้ซุมนี่
อันนี้หน้ากากหมูย่างท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาดังมันไหมเจเอา
สีสัน
เป็นแต่แซ่บอยู่บ่บ่ใหม่บ่ใหม่มื้อนี้บ่ใหม่
อันนี้แซ่บ หอดบริเคแค่ผมเปิดพัดลม
กะย่างหัวมันเบาเฒ่า
<laughs> อันนี้ย่างแล้วนะครับมีแต่มันแต่ว่าพอถนัดของพี่น้องมันนี่ก็
อันควรบ่ค้อนหน้าเกลอตเตอรี่ก็ซ้ำกันล่ะกับอันหมูย่างเดี๋ยวนี้
<laughs>
หนามันแล้วเป็นปะ
แม่น
มามากินน้ำกันได้ท่านผู้ชมได้
มาเด้อเฮ็ดหน่อยบ่เป็นแม่เบ้าเฒ่าคันเฮ็ดขึ้นแต่ว่าก็บ่พากันกินซ้ำนี่แม่หมูใกล้บ้าน
จังมา มือว่านแกงไง ยังก็เจ๊
ฮะ
มือว่านเนี่ย ต้มเล้งหมดหรือยัง
บ่แม่นมื้อคืนแกงอัน
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่กิลีด
แกงหน่อไม้ใส่กิริตกันเลยอะ
กิลีดไปไต่เอาน้ำร้อนแม่เฒ่าแม่หมูไปไต่ร้อนๆสั่งเพิ่นเอามาให้
จ้ะ
นึกว่าบ่ได้ไปไต่เองวะ
บ่ ทกขาบ่ขึ้นดอกมันอ้วน
<laughs> บ่ได้ไปไต่เอง
บ่ค่ะ
อันนี้แหละครับผมกับเมนูไทยเมนูให้เบิ่งไปนำนะครับ
กินไปนำละหมูย่างอันนี้เพิ่นเบิ่งแน่หั่นแล้วล่ะ
อันนี้ก็ ย่างหน้ากากหมูอันนี้มันเนี่ยพี่น้องขายกินหูมันบ่ไหวท่านผู้ชม
กินไรก็อ้วน
ครับเพราะตอนนี้เบ้าเท่าก็อ้วนเต็มพิกัดแล้วนะครับท่านผู้ชม
เป็นเบิดติ
FC เพิ่นว่าโอ้บ่าวเฒ่าคือจะอ้วนอ้วนพี่น้อง
อ้วน
นะครับอ้วน เอา นะครับงวดที่ผ่านมานะครับจากนครพนม
ค่ะ
นะครับ97มา79นะเจเนาะ
แม่นบ่าวเฒ่าแม่นแม่น
97มา 79เป็นจังไดมาหรือบอกเพิ่นบอกมาหรือบอก
สิเว้าสู่ฟัง มื้อนี้ไปฟังลูกนิมิตนำเพิ่น
งาน
งานใหญ่งานหลวงที่เจลงในคลิปนั่นล่ะ
งานปิดทองฝังลูกนิมิต
มันงานใหญ่ปิดทองล่ะฝังลูกนิมิตเนาะบ้านเฮาจักว่าจักปีเจมาเจใหญ่ขึ้นมาก็หัวแต่เห็นปีแรกที่อยู่ตำบล
อืม ครับ ครับ
เพิ่นก็โทรมาช่วงนั้นล่ะ
โทรมาช่วงนั้นเลย
เจก็เลยว่าเออ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าย3 4โมงได้บ่เพิ่นก็เลยโทรมาวัง4โมงแลงเพราะว่าเจไปขายลอตเตอรี่งานฝังลูกนิมิต
ครับ ครับ
ตำบลบ้านเจลอตเตอรี่
อืม
แล้วอยู่ทั้งมือจนหน้าดำคล้ำเครียดเห็นบ่มาก็เลยได้มาเฮ็ดแนวกินนี่ล่ะ
อ่า
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าก็เลยว่าเอ้า
เพิ่นโทรมาบอกแล้ว
เพิ่นโทรมาบอกแล้วก็เลยรับเพิ่นเพราะว่าไปงานขายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็หลายหลาย
อืม หลายเจ้าไปขาย
เป็น20 30
มันเป็นงานบุญเนาะคนหลาย
หลาย
คนขายลอตเตอรี่ก็หลาย
คนขายลอตเตอรี่ก็หลายนะคะเพิ่นก็โทรมาบอกเจ้
อ่า ครับ
ช่วงนั้นล่ะเจ้ก็ว่าตัวใดแน่ล่ะก็เลยว่า
อ่า
เจ้ว่าซั่น
อืม
บ่ขาดคือเก่าหั่นล่ะ
อ่า
7กับ5ตามท้ายแหมว่า
ที่แรกเพิ่นให้หยังมาย้ำให้ FC นะ
เพิ่ นให้เก้ามาแม่นบ่
เพิ่นย้ำเก่ามาที่เพิ่นปล่อยต่อหมวดต่องวดอ่า
เก้า แม่น ปล่อยต่องวดเลย
อ่า
09 19 59แม่นบ่
อ่า เพิ่นให้วงตัวไหน
เพิ่นให้วงที่19
ย้ำคือว่าคืองวดก่อนนี่เพิ่นวงให้
79 97 97มันออก 79เนาะ
97 เพิ่นวงตัวเดียวเลย
เพิ่นวงตัวเดียวเลยงวดนี้1กับ9
97มา79งวดนี้เพิ่นให้ตัวงวดเพิ่นวงที่19
แม่น
อืม
เพิ่นก็เลยว่า7น่ะมันมาตัวใดล่ะก็เลยวาจั่งซี้เนาะ
บานนี้เพิ่นให้7กับหามา
เพิ่นให้7กับ5มา
อ่า
7นั่นเพิ่นจับคู่ให้อยู่ที่07 17 97คือเก่าเด้บ่าวเฒ่า
97อีกแล้ว
อืม
อีหยังคือได้เห็นเขียนไว้อยู่นะ
เขียนไว้อยู่ก็เลยอยากให้อันแบบ
<laughs> ยังจำบ่ได้บ่
ย่านจำบ่ได้แต่เพิ่นก็ให้มาคือเก่าเจ๊ก็จดไว้อยู่ย่านมันผิดมันถูก
เออ ให้มาคือเก่า อืม เพิ่นให้7กับหามาอีก2ตัว
5นี่เพิ่นก็50
50อีกแล้ว
57 58
50 57 58
บ่าวเฒ่าสังเกตบ่
อืม
5อยู่หลักสิบ
เอางวดนี้เพิ่นให้มาที่จริงเพิ่นมีเลข
แม่น
เก้ามี7มี5มี0งวดนี้เพิ่นจับให้มา975เลย
แม่น แม่น
เพิ่นย้ำบ่3ตัวนี่
ฮะ
เพิ่นย้ำบ่3ตัวผู้ใดมัก3 ตัวนี่
เพิ่นย้ำบ่ติเพิ่นก็ว่าก็แล้วแต่ผู้มัก
อืม
อาจจะเป็น
อืม
975หรือ759ก็ได้
แต่ว่าก็ตรงเลขฝันเจดิเนาะ
มันก็ตรงกับเลขฝันเจอยู่แต่โอ๊ยปั่นดูใจแท้น้อว่าซั่นดอก
เจ จัง ว่าเจแล้วฝันผู้เฒ่าสองคนเอาไก่กับงูมาให้คนละแย่งกันให้เจ
แม่น อย่างละห้า
งูกับไก่มันพันกันล้อมอ้อม
พันกันล้อมอ้อมอยู่
FC ตีจังซี่ก็มีได้เจ
ว่าไง
ผู้เฒ่าสองคน9 9 7งูเป็น7หรือ995หรือ 975ที่เจตีที่เขาลงไป
แม่น แม่นค่ะ มันกระดวงไผดวงมันที่เบาเท่าการตีความฝันบ่คือกัน
ใหม่บ่เจ
มันลัดที่อุ๊ยข้าตะเว้า
อืม
<laughs>
ข้อหมูจะไหมแล้ว
เอามาได้พี่น้องเด้อ FC อยากมาเล่นมาเยี่ยมมายามแต่ว่ากับมาพี่หลักจะได้คุยกันยามมื้อแลง
มามามา
ไม่กินข้าวยามมื้อแลงแต่ว่าขันมายังเว้น
บ่เห็นเจ้
บ่เห็นบ่าวเฒ่าคือกัน
บ่าวเฒ่าก็บ่เห็น
<laughs> บ่าวเฒ่าไปทำงานพี่น้อง
เจ้ก็สิเข้าบ้านช่วงค่ำเพราะว่ามันไปขายลอตเตอรี่สองยามเนาะเช้ากับแลง
ขันมาเล่นน้ำกันกันยามมื้อแลงจะพ้อกันยามมื้อแลง
ถ้าบ่ไปก็ย้านบ่เบิด บ่าวเฒ่า
อาชีพไผอาชีพมันหน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะเจเนาะ
แม่น ถนัดไผถนัดมันแต่ถามว่า
เอาเจไอ้ตักไอ้คนนี่ นี่ครับแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านพี่น้อง
แม่น
เจแล้วก็เฮ็ดอาหารบ้านเฮาแซ่บ
กำลังฮ้อนๆเลย
อันเฮ็ดอาหารไทยบ่แซ่บค่ะแต่ว่าเฮ็ดอันนี้ก็พอได้อยากได้กินตามประสาบ้านเฮาหั่นล่ะ
นี่ เอา
ชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะ
เพิ่นย้ำหลักใดมาเจบอก FC ในบัดนี้ เก้า
คือเก่าก็คือเก่า
เก้า
แม่น
ตัวร่องเด้
อืม
ตัวร่องนี่อาจจะเป็น7
เอาคือว่าอาจจะเป็นเพิ่นบ่บอกบ่
เพิ่นร่องจากเก่าคือ 7ฉันใส่คำเว้าผิด
ร่องจากเก้าคือ7 <laughs> เอาแมงใหม่กัดเบาเท่าท่านผู้ชม
7นั่นล่ะ
แต่ว่าเน้นคือหลักเก้า
แต่ว่าเพิ่นวางสิเด้7นี่79นี่มันเป็นลางแม่นบ่บางหนึ่ง
79เป็นล่าง
มันอาจจะเป็นบุญก็ได้แต่ว่าก็บ่แน่
97 นี่บ่
ตัวเก่ามีสิทธิ์มาอีก
ตัวเก่ามีสิทธิ์มาอีก
อืม
เพราะว่ามันเฮี้ยงคู่กันมา
ค่ะ
คือหลายเสี้ยนหลายสำนักก็คิดว่าตัวเก่าจะมาเด้
เพิ่นเว้าเด้บ่แม่นเจ้เว้าเด้ เป็นแนวทางคือว่าเว้าเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่รัฐบาล
หาลอตเตอรี่แต่เพิ่นวงเพิ่นให้หาที่แรกอะเพิ่นบอก19
หาซื้อไว้ แม่น
19ที่เพิ่นให้เอ้าท่านผู้ชมยังกัดบ่าวเฒ่า
แม่น ก็ฟังเบิ่ง
<laughs>
ฟังเบิ่งแต่ว่าเจ้มื้อนี้เจ้ไปขายลอตเตอรี่เขาเจ้าก็เว้าอยู่เด้ ว่ามีสิทธิ์มาตัวเก่า
มีสิทธิ์มาตัวเก่า
อืม
บัดนี้ก็เลยเพิ่นโทรมาก็หั้งเข้ากันอีก
เข้าอันอีก <laughs>
แม่นเจ้ก็เลยเอาใหม่ซะเจ้ก็เลยว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้เพิ่นว่า
เป็นไปได้
บ่แม่นเจ้เว้าเองเด้คือถ่ายทอดจากเพิ่นโทรมาบอกเจ้แม่น
ครับ เอา
มีสิทธิ์เป็นได้นะบ่าวเฒ่า
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ท่านผู้ชม ตรงวัด9นะครับผม09 19 59นี่ครับเพิ่นสั่งวงที่19นะครับกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่างวดที่ผ่านมา97มา79อันนี้เพิ่น ให้มากคือ7กับ5บ่เจ้
ค่ะ
7กับ5 7มีหยังก็เจ้
07ค่ะ กับ17
07 17
97ค่ะ
97 5
50
50เลขประจำเบ้าเท่า
57 58
57 58
แต่ว่า
เพิ่นว่าถ้าผู้ใดมัก3ตัวนี่กะ975เลย
แม่น
บนล่างเด้อพี่น้องเด้อบนล่างเอา นะครับบนล่าง เพิ่นยังเน้นหลักเก้า
แม่นค่ะ
เด่นไปที่หลักเก้า 7เป็นตัวรอง เก้านี่เพิ่นก็ว่า เน้นหลักเก้า แต่ว่าตัวที่เพิ่นวงคืองวดที่แล้วอะงวดนี้เพิ่นวงให้19งวดที่แล้วเพิ่นวงให้97
ค่ะ
มา79ตัวรองคือหลัก7 07 17 97
ค่ะ
เพิ่นว่า97อาจเป็นบนนะเจเนาะ
ค่ะ มีสิทธิ์เป็นได้เบิดได้บ่าวเฒ่าเพิ่นว่า
ครับ สามตัวถ้าใครชอบนะพี่น้องเนาะ975 579นะครับ เพิ่นมาจับใส่ได้เลย
บ่าวเฒ่าสังเกตอันนึงบ่ค่ะ
ครับ
เลขที่ว่าวิ่งมาสามตัวนี่ เลขวิ่งสามตัวมันจะอยู่หลักหน่วยเบิดเด้สังเกตบ่
อืม
สังเกตบ่
จ้ะ
เก้าจังสี่ก็อยู่หลักหน่วยเจ็ดจังสี่ก็อยู่หลักหน่วยสังเกตบ่หั่น มีห้าน่ะอยู่หลักสิบ
อ๋อแต่ว่ามาตกกลับหลายรอบไปที่ของเพิ่นน่ะ
อืม
แม่น
<laughs> ก็เลย FC กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะเพราะว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นให้97มันก็มา 79นะครับ
แม่น แม่นค่ะ
ตัวเด่นนี่ก็บ่เป็นหยังเฮาก็กลับไปนำนะครับ
แม่น
กลับไปนำ
ก็เลย
เจ๊มักนำเพิ่นบ่เจ๊
มักอยู่
มักคู่ใดเจ๊
ส่วนตัว
จ้ะ
09กับ50ส่วนตัว
โอ
เจนะค้รับผู้ชม
อืม
ปูหนักหมู
เจ๊ชอบ 09กับ 5
เจแล้วมัก09กับ 50บ่าวเถามักนี่ท่านผู้ชม09
แม่น
19 97นะครับท่านผู้ชม
ส่วนตัว
แต่ว่าลอตเตอรี่เอ้า07ก็ตรงกับความฝันบ่าวเถาด้วยล่ะ50ก็ตรงกับความฝันพี่สาวบ่าวเถา
แม่น
นะครับ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องบ่าวเถาบ่ได้ของเก่าไม่ให้เบิ่ง นะครับFC ก็จะได้เบิ่งแล้วล่ะนะครับงวด
เจ๊มักติดศูนย์นั่นแหละว่าง่ายๆซะ
เจมักที่ 0
อืม
ค่ะในสามตัวนั้นมักติดศูนย์
09 07 50
แม่นส่วนตัว แต่ว่า FC สิมักนำบ่ก็บ่รู้แต่ว่า
สิมักนำบ่
จ้ะ
อันนี้ส่วนตัวเป็นแนวทางลอตเตอรี่คือ
ค่ะ
แนวทางหาลอตเตอรี่
ว่าเจ แม่น
เพิ่นย้ำว่าถ้าผู้ใดมักสามตัว975นี่
แม่นได้คือกัน
ตร
ส่วนตัวไผส่วนตัวมันถ้าว่ามักเพิ่นจับให้
งกับเลขปู
มันก็บ่แน่
ก็ตรงกับเลขปูตรงกับเลขฝันเจพร้อมเด้
แม่น
ถามาตรงกันพี่น้อง
แม่น
อย่าเผลอเด้อคืองวดที่แล้ว9779ตรงกันนะเจเนาะ
แม่น แม่นตรงกันหลาย อยากให้มันมาตรงกันนั่นล่ะเดี๋ยวนี้
เอาว่าเบิ่งหมูพี่น้องมากินข้าวแลงน้ำขอบคุณเจลอตเตอรี่ขอบคุณจากนครพนมด้วยเจเนาะ
อ่าค่ะค่ะ
มากินข้าวแลงน้ำกัน
ค่ะขอบคุณค่ะเจ๊
มามามาค่ะ จังสิล่ะยามมื้อแลงหน้าดำคล้ำเครียด
ค่ะ
เอา
มันฮ้อน
ให้โชคให้มาพี่น้อง
จ้าโชคๆมันๆ
เอาค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ